สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอนะคะกับดิฉันศิรัถยา อิศรภักดีและทีมงานทุกคนนะคะวันนี้อยากจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกเกี่ยวกับประเด็นเศรษฐกิจที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องใกล้ตัวหรือว่าอวัยวะที่ สามสิบสาม ของใครหลายคนอย่างสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าแม้ว่ายอดขายสมาร์ทโฟนนะคะจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องแต่ถ้าไปเจาะลึกดูแล้วนะคะจะเห็นว่าแม้จะมีมือถือรุ่นใหม่ๆออกมาแต่ก็ไม่สามารถขายได้ดีเหมือนกับในอดีตค่ะวันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูกันก่อนนะคะว่าแล้วมือถือที่ครองเจ้าตลาดอยู่ในวันนี้เป็นเจ้าไหนกันแน่ค่ะโดยข้อมูลนะคะจากบริษัทวิจัยการ์ตเนอร์ระบุไว้นะคะว่าถ้าดูยอดขายนะคะของบรรดาสมาร์ทโฟนทั่วโลกค่ะจะพบนะคะว่าในไตรมาสที่สองหรือว่าเดือนเมษายนจนถึงเดือนมิถุนายนนะคะขายได้ สามร้อยสี่สิบสี่ ล้านเครื่องเติบโต สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งถือว่าเป็นเจ้าตลาดเดิมนะคะก็คือ ซัมซุงนั่นเองนะคะที่ยังครองส่วนแบ่งได้มากที่สุดกว่า หนึ่งใน ห้า ของยอดขายสมาร์ทโฟนทั่วโลกหรือว่าประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะเขาขายได้ไตรมาสเดียวเนี่ยเกือบ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านเครื่องค่ะส่วนทางด้านของ iPhone เองนะคะก็ถือว่าครองเบอร์สองนะคะเพราะว่ายอดขายอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านเครื่องหรือประมาณเกือบเกือบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าสนใจคือยอดขาย iPhone นั้นลดลงไปในไตรมาสที่สอง เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะแต่ก็มีคนคาดการไว้ว่าการเปิดตัว iPhone เจ็ด นะคะเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาน่าจะสามารถปลุกยอดขายของ iPhone ขึ้นมาได้บ้างค่ะ ส่วนข้อมูลของ Gartner ที่บอกต่อเนื่องนะคะก็คือเรื่องของความต้องการซื้อสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมนะคะที่ชะลอตัวลงในไตรมาสที่สองเพราะว่าหลายคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆที่จะเปิดตัวในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ก็เลยชะลอการซื้อไปก่อนส่วนยอดขายฟีเจอร์โฟนนะคะหรือว่าโทรศัพท์มือถือระดับกลางๆหน่อยที่มีฟังก์ชันการใช้งานแบบทั่วไปก็ลดลงเหมือนกัน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทีเดียวทำให้ยอดขายมือถือโดยรวมลดลงตามไปด้วยแล้วถ้าเราไปเจาะลึกในรายตลาดนะคะจะเห็นว่ายอดขายในตลาดที่โตเต็มที่แล้วอย่างตลาดในประเทศพัฒนาแล้วนะคะไม่รวมญี่ปุ่นเนี่ยลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสวนทางกับยอดขายในตลาดเกิดใหม่ที่คนเริ่มมีกำลังซื้อตลาดเกิดใหม่ส่วนใหญ่ก็อยู่ในเอเชียรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะซึ่งยอดขายสมาร์ทโฟนในตลาดนี้เพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดียวกันและ Apple ก็กลายเป็นแบรนด์ที่กวาดยอดขายเหล่านี้ได้มากขึ้นหรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะแต่ที่น่าสนใจอยากพาคุณผู้ชมไปดูที่ประเทศจีนนะคะเพราะพบว่าสมาร์ทโฟนแบรนด์จีนกำลังชิงส่วนแบ่งการตลาดที่นี่มากขึ้นเรื่อยๆจนเป็นที่น่าสังเกตว่าแบรนด์สมาร์ทโฟนที่มียอดขายเพิ่มขึ้นในช่วงไตรมาสสองนั้นมี สี่ แบรนด์ทีเดียวที่เป็นแบรนด์ของจีนและ Apple ก็ Oppo นะคะเติบโตมากที่สุดทีเดียวค่ะซึ่งก็เป็นผลมาจากนวัตกรรมต่างๆทั้งระบบป้องกันนะคะการสั่นไหวของกล้องและการชาร์จแบตเตอรี่อย่างรวดเร็วและถ้าดูในแง่ของส่วนแบ่งการตลาดระหว่างสองระบบปฏิบัติการแล้วนะคะก็พบว่า Android ยังคงครองตลาดส่วนใหญ่หรือกว่า แปด สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหลายคนต้องการซื้อสมาร์ทโฟนระดับกลางถึงล่างนะคะโดยเฉพาะบรรดาตลาดเกิดใหม่อย่างอินเดียเป็นต้น เจาะลึกมาที่เรื่องของราคากันบ้างค่ะผลการศึกษาของบริษัทวิจัยที่ชื่อว่า Informa นะคะประเมินว่าการพัฒนาของเทคโนโลยีที่ดีขึ้นเรื่อยๆทำให้ราคาสมาร์ทโฟนที่มีฟังก์ชันการใช้งานมาตรฐานทั่วไปจะค่อยๆถูกลงค่ะแต่แม้ว่าสมาร์ทโฟนราคาจะถูกลงนะคะแต่ระดับ high-end ที่มีนวัตกรรมล้ำสมัยก็ยังทำเงินได้มหาศาลให้กับบรรดาค่ายมือถือนั่นคือข้อมูลที่ผ่านมาในไตรมาสที่สองแต่ว่าข้ามไปหน่อยนะคะในปี สองพันสิบเจ็ด หรือว่าในปีหน้ามีการประเมินนะคะว่าสมาร์ทโฟนราคาประหยัดเนี่ยจะมีส่วนแบ่งในตลาดเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน high-end นะคะหรือว่าสมาร์ทโฟนที่มีราคาสูงหน่อยส่วนแบ่งการตลาดจะลดลงไปเหลือเพียงแค่หนึ่งในสามหรือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนในสหรัฐอเมริกานะคะคาดกันว่าสมาร์ทโฟนรุ่นที่เริ่มต้นเนี่ยราคาจะถูกลงค่ะมาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์สหรัฐหรือ ห้าพัน บาทนิดๆแล้วก็อาจจะถูกกว่านั้นได้ด้วยนะคะจากเดิมที่สมาร์ทโฟนส่วนใหญ่จะขายกันอยู่ที่ แปดพัน บาทไกลๆโดยอนาคตนะคะก็จะมีผู้ผลิตหลักนะคะสองกลุ่มก็คือนักพัฒนานวัตกรรมนะคะที่ผลิตสมาร์ทโฟนในกลุ่ม high-end นะคะกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือบรรดาผู้ผลิตสมาร์ทโฟนที่ถือว่าเป็นการเลียนแบบจากกลุ่ม high-end และมาทำให้ราคาประหยัดลงนะคะจากฟังก์ชันการใช้งานที่มีความใกล้เคียงกันนั่นเองนะคะซึ่งเราก็น่าจะได้เห็นสองตลาดนี้แข่งกันมากขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกไว้ค่ะว่าตลาดสมาร์ทโฟนราคาย่อมเยาวกว่าน่าจะได้เปรียบแล้วก็มีความนิยมมากกว่าด้วยค่ะส่วนทางด้านของมุมมองที่นำมาฝากกันต่อเนื่องนะคะก็คือสมาร์ทโฟนเนี่ยเป็นปัจจัยที่ห้าของมนุษย์ไปซะแล้วนะคะแต่ก็ต้องยอมรับว่าบรรดาหลายสมาร์ทโฟนที่ออกมาในระยะหลังๆนี้ไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้างเหมือนในอดีตแถมบางรุ่นเนี่ยเรียกได้ว่าแป๊กเลยก็ว่าได้ไปดูกันดีกว่านะคะว่ามีรุ่นไหนที่ออกมาแล้วแป๊กตั้งแต่ยังไม่ปังบ้างค่ะ สมาร์ทโฟนที่เปิดตัวแล้วแป๊กทำให้สาวกผิดหวังไปตามๆกันนะคะก็คงหนีไม่พ้น iPhone เจ็ด และ iPhone เจ็ด Plus ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเพราะว่าปรากฏการณ์ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์สเปคก็ไม่ได้ต่างจาก iPhone หก มากนักแถมทุกอย่างก็เป็นไปตามคาดและตามข่าวลือแบบเป๊ะๆทั้งคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นระบบกล้องดิจิตอลคู่หูฟังไร้สายพร้อมกับสีใหม่ Jet Black หรือดำเงารวมไปถึงแบตเตอรี่ที่อึดขึ้นหลายคนบอกว่าไม่ปังเหมือนกับตอนสตีฟ จ็อบส์ยังอยู่ที่แป๊กที่สุดของ iPhone เจ็ด และ iPhone เจ็ด Plus ก็คือหูฟังไร้สายที่หน้าตาไม่ผ่านในโลกโซเชียลต่างแซวนะคะว่ารูปร่างเหมือนกับไดร์เป่าผมหรือฝักบัวอาบน้ำ ส่วน Samsung Galaxy Note เจ็ด ที่เปิดตัวในเวลาใกล้เคียงกันดูเหมือนจะดีในตอนแรกที่เปิดตัว แต่ว่ากลับมาตกมาตายเพราะว่าเครื่องเกิดระเบิดระหว่างการชาร์จแบตกลายเป็นข่าวใหญ่โตไปทั่วโลกทำให้ Samsung ต้องเรียกคืน Galaxy Note เจ็ด ทั่วโลกทั้งที่ยังไม่ได้เปิดขายในประเทศไทยเลยด้วยซ้ำจนทำให้กระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าสาเหตุที่ Galaxy Note เจ็ด ระเบิดก็เพราะว่า Samsung เร่งผลิตให้ทันก่อน Apple เปิดตัว iPhone เจ็ด ซึ่งคงต้องรอลุ้นว่าหลังจากเรียกคืนและส่งเครื่องใหม่ให้กับลูกค้าแล้วความเชื่อมั่นต่อมือถือของ Samsung จะเรียกกลับคืนมาได้หรือไม่ สุดท้าย Nokia Lumia หนึ่งศูนย์สองศูนย์ แบรนด์โนเกียรุ่นท้ายๆก่อนจะถูก Microsoft ซื้อกิจการ ขึ้นชื่อลือชาและสร้างกระแสฮือฮาตั้งแต่ก่อนเปิดตัว ด้วยการอัดพิกเซลเข้าไปในกล้องถึง สี่สิบเอ็ด ล้าน ที่คาดหวังเหลือเกินนะคะว่าแฟนมือถือทั่วโลกน่าจะถูกใจ และยกนิ้วให้ถึงความเทพขั้นสุดของมือถือที่ทั้งโทรได้และถ่ายภาพได้เจ๋งที่สุด แต่ว่า Nokia Lumia หนึ่งศูนย์สองศูนย์ กลับต้องแป๊กเพราะว่าความเป็น Windows Phone ที่มีข้อจำกัดในการใช้แอปพลิเคชันหลายอย่าง โดยเฉพาะแอปที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ด้อยกว่า Android และ iOS อย่างเห็นได้ชัด ทำให้กระแสการตอบรับลดลงเรื่อยๆ จนโนเกียถูกซื้อกิจการไปในที่สุด นั่นคือมือถือแป๊กๆนะคะที่เรานำมาฝากกันนะคะส่วนตลาดสมาร์ทโฟนในบ้านเราก็ต้องยอมรับนะคะว่ามีการแข่งขันกันสูงทีเดียวมีหลายแบรนด์นะคะที่เข้ามาเล่นในตลาดเมืองไทยเพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดนะคะซึ่งทางด้านของผู้ที่มีสาขาในการจำหน่ายโทรศัพท์มือถืออยู่ทั่วประเทศไทยอย่างทาง เจ มาร์ท นะคะก็บอกไว้ว่าการแข่งขันของตลาดสมาร์ทโฟนในปัจจุบันผู้บริโภคเนี่ยจะดูหลักๆอยู่ สี่ถึงห้า ปัจจัยนะคะหนึ่งก็ดูเรื่องของประสิทธิภาพสองคือดูเรื่องการประมวลผลนะคะที่เหนือกว่าเร็วกว่า สาม ก็คือความอึดของแบตเตอรี่นะคะสี่ก็คือการใช้งานได้นานขึ้นและสุดท้ายแล้วก็สำคัญมากไม่แพ้กันคือเรื่องของกล้องถ่ายรูปค่ะดังนั้นเราจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์เรื่องนี้กันนะคะกับทางด้านของคุณดุสิต สุขุมวิทยาผู้จัดการอาวุโสฝ่ายผลิตภัณฑ์ของทาง เจ มาร์ท ค่ะ
ก็ปัจจุบันในตลาดเมืองไทยก็มีมากกว่า ยี่สิบ แบรนด์มือถือนะครับที่มีวางจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยนะครับ แต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะมีการเน้นในส่วนของตัว สินค้าที่แตกต่างกันไปนะครับยกยกตัวอย่าง Oppo เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการถ่ายเซลฟี่นะครับเขาก็มีการโปรโมทว่าเขาเป็น selfie expert นะครับ หรือถ้าลูกค้าบางกลุ่มนะครับที่มองหาสินค้าที่ดูมีดีไซน์นะครับมีความบางก็ต้องเลือกในกลุ่มของ vivo นะครับ หรือ ในส่วนของ Huawei เองนะครับก็เป็นแบรนด์ที่นำเทคโนโลยีในส่วนของการใช้งานแบบกล้องสองตัวนะครับเข้ามา ก็เป็นในส่วนของ Huawei หรือ ASUS และ Lenovo นะครับก็เป็นแบรนด์อีกแบรนด์ทางเลือกที่ มีสมาร์ทโฟนราคาประหยัดสเปคสูงๆให้กับทางลูกค้า ในส่วนของ ซี พี ยู ปัจจุบันทางผู้ผลิตเนี่ยก็มีการพัฒนา ซี พี ยู นะครับให้มี speed ที่เร็วขึ้นนะครับ มีการประมวลผลที่เร็วขึ้น การพัฒนาในส่วนของ RAM นะครับ เพิ่มความจุของ RAM ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานแบบ multitasking ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ใน part ของซอฟต์แวร์เองนะครับ ทางผู้ผลิตนะครับก็มีการพัฒนาขึ้นมานะครับทำให้สมาร์ทโฟนปัจจุบันนี้สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ ตัวปัจจุบันเนี่ยก็มีการใช้งานยาวนานต่อเนื่องได้มากถึง สิบ ชั่วโมงนะครับ ใน part ของ gadget เนี่ย ต้องยอมรับว่าปีนี้นะครับ gadget ที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือในส่วนของ wearable นะครับ แล้วก็โดรนนะครับ ตัว wearable เนี่ยทางผู้ผลิตเองนะครับก็มีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันนะครับก็ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานได้มากขึ้นนะครับ ตัว wearable เนี่ยสามารถใช้งานยาวนานอย่างต่อเนื่องนะครับ บวกกับมีเทคโนโลยีอย่างตัวกันน้ำนะครับ ซึ่งทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับว่า device ของตัวเองที่ใช้งานเนี่ยจะโดนน้ำและจะเสียหายนะครับ หลักๆนะครับในการเลือกซื้อสมาร์ทโฟนนะครับ เราก็จะดูกันอยู่ สาม ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือในส่วนของ ซี พี ยู นะครับสำหรับผู้ใช้งานนะครับที่เน้นในส่วนของการประมวลผลที่เร็วนะครับ ก็คงต้องเลือกซื้อ ซี พี ยู ที่มีความเร็วสูงนะครับ สำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการใช้งานประเภท multitasking นะครับ ก็คงต้องไปดูในส่วนของ RAM นะครับ RAM ยิ่งสูงเนี่ยก็จะช่วยในการทำงานแบบ multitasking ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของกล้องนะครับผมสำหรับผู้ใช้งานที่เน้นในการถ่ายภาพนะครับ ก็คงต้องไปดูเรื่องของความละเอียดของกล้องนะครับ ว่ากล้องหน้าความละเอียดเท่าไหร่ กล้องหลังความละเอียดเท่าไหร่นะครับ เราควรจะเลือกซื้อมือถือให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเรานะครับ แน่นอนว่าการที่เราหา สมาร์ทโฟนนะครับที่สเปคสูงนะครับ ราคาก็จะสูงตามนะครับ แต่ถ้าเราทราบถึงความต้องการของเรานะครับไลฟ์สไตล์ของตัวเองเนี่ยเราก็สามารถเลือกซื้อสมาร์ทโฟนนะครับที่ มีราคาที่ย่อมเยาแต่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของเราได้นะครับ
เป็นปัจจัยหลักๆนะคะที่ทำให้บรรดาสมาร์ทโฟนนะคะสามารถที่จะมาอยู่ในใจของผู้บริโภคได้ และสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเหล่านี้นะคะทำให้เราเองเนี่ยมีพฤติกรรมในการใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยถือว่าใช้ในเวลาที่สั้นลงนะคะเปลี่ยนบ่อยขึ้น ดังนั้นความเต็มใจที่จะจ่ายในแต่ละครั้งก็เลยมีราคาที่ย่อมเยาลงไปด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ของบรรดาผู้ผลิตนะคะที่ต้องทำเทคโนโลยีให้ล้ำสมัย แล้วก็ตอบโจทย์ของผู้ใช้ให้มากขึ้น จะได้ให้แบรนด์ของเขาไปอยู่ในใจของผู้บริโภคได้นานๆค่ะ